รู้สึกว่าทำไมหน้าตาเขาเปลี่ยนไปจริงๆแล้วตรงนี้สามารถที่จะถอดฐานแจ็คเก็ตได้ค่ะทุกคน และที่สำคัญคือเรามีต่างหูมุกให้หนึ่งคู่
Wow.
ต่างหูเพชรให้หนึ่งคู่ เครื่องประดับเซตนี้นะคะ เป็นเซตที่ popular ที่สุดหรือว่าฮิตที่สุดของ petchpantra ค่ะ เป็นเครื่องประดับ signature แบบนี้ราคาเป็นหลักหมื่นใช่ไหมคะทายว่าราคาเท่าไหร่ลองทายกัน เซตนี้ถ้าสั่งซื้อออนไลน์กับ petchpantra ราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ซึ่งเป็นเครื่องประดับที่เรียกว่าสามารถใช้ได้กับทุกชุดทุกลุคใครจะไปงานบุญ เรามีมุกให้ ใครจะไปออกงาน เรามีฐานเพชรให้ ใส่อยู่บ้านเราเป็นเพชรเม็ดเดียว หรือว่าใครที่จะใส่ทั้งเซตเลยก็มีสร้อยจี้ให้ด้วยนะคะ นี่คือใส่ฐานคู่กับเพชรนะคู่กับมุก นี่ นี่เลยจะมุกสำหรับงานที่สุภาพเรียบร้อยราชการ หรือว่าจะใส่เพชรออกงานก็ได้เช่นเดียวกัน เรามี แถมสร้อยคอเปล่าให้หนึ่งเส้นไซส์ สิบหก นิ้วพร้อมกล่องใบรับประกัน ถ้าสมมติว่าใครที่ซื้อออนไลน์แล้วรู้สึกว่าอุ๊ย กลัวไม่ตรงปกนะคะ เรามีบริการหากไม่พอใจยินดีคืนเงินเต็มจำนวนค่ะ มีคำถามว่าถ้าอยากจะได้ตัวเรือนสีทองทำได้ไหมทำได้เช่นเดียวกัน ใครที่ชอบก็รีบจองมาเลย